ป่าลึกแห่งนั้นขึ้นชื่อเรื่องความเร้นลับมานานปี ยิ่งยามพลบค่ำเงาไม้ใหญ่ยิ่งทอดตัวยาวบิดเบี้ยว ดุจดังอสูรร้ายเฝ้ารอ พระธุดงค์รูปหนึ่ง นามว่าหลวงตาแสง ได้ธุดงค์ผ่านเส้นทางที่แม้แต่พรานป่าก็ยังไม่กล้าก้าวเข้าไป หลายคืนที่หลวงตาปักกรดเพื่อปฏิบัติธรรม ท่านสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ รอบตัวมีเพียงเสียงจักจั่นและลมพัดใบไม้ แต่บางคราวก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินวนเวียนอยู่ใกล้ๆกลดของท่าน เสียงนั้นหยุดนิ่ง จ้องมองเข้ามา ก่อนจะเลือนหายไปพร้อมกับความหนาวเย็นที่กัดกินกาย คืนหนึ่ง ดวงจันทร์ทอแสงนวลตา หลวงตานั่งภาวนาอยู่ในกลด พลันก็ปรากฏร่างเงาตะคุ่มขนาดใหญ่ ยืนนิ่งอยู่ไม่ไกลจากกลดนัก ร่างนั้นดูคล้ายเสือโคร่ง แต่ดวงตาทั้งสองข้างกลับเรืองแสงสีแดงก่ำ ราวกับมีจิตวิญญาณแห่งความอาฆาตแฝงอยู่ เสือตัวนั้นจ้องมองมายังหลวงตาโดยไม่กระพริบ และมันไม่ได้คำรามหรือส่งเสียงใด ๆ มีเพียงความเงียบงันที่กดดันจนหัวใจแทบหยุดเต้น หลวงตาไม่ได้แสดงความกลัว ท่านยังคงนั่งนิ่ง แผ่เมตตาจิตออกไปอย่างไม่ลดละ ร่างของเสือโคร่งตัวนั้นเริ่มสันเทา มันพยายามคำราม แต่กลับกลายเป็นเสียงแหบแห้งคล้ายคนแก่ ก่อนที่รูปร่างจะบิดเบี้ยว ดวงตาที่แดงก่ำกลับกลายเป็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ระทม ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆหดเล็กลง เปลี่ยนเป็นร่างของชายชราในชุดขาดวิ่น ที่นอนขดตัวอยู่ตรงหน้าท่าน ชายชราเงยหน้ามองหลวงตา น้ำตาไหลรินออกจากดวงตาที่เคยดุจดัน ตอนนี้เหลือเพียงความเศร้าสร้อยและสำนึกผิด ดวงตาของชายชราจ้องมองมาที่หลวงตา ความรู้สึกผิดบาปและความทรมานที่ถูกกักขังอยู่ในร่างสัตว์ป่ามานานปีฉายชัด หลวงตาเพียงพยักหน้าเบาๆ ราวกับเข้าใจทุกสิ่ง โดยไม่เอ่ยถาม ชายชราพนมมือขึ้นอย่างยากลำบาก ก่อนที่ร่างจะค่อยๆเลือนหายไปในความมืด พร้อมกับเสียงสะอื้นอันแผ่วเบา เมื่อแสงแรกของวันมาเยือน หลวงตาแสงก็ออกเดินทางต่อ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น นอกจากท่านและวิญญาณเร่ร่อนที่ถูกจองจำในร่างของเสือสมิง แต่บางครั้ง หากใครเดินป่าลึกเข้าไป ก็ยังคงมีเรื่องเล่าขานถึงเสียงโหยหวนที่ดังขึ้นในคืนเดือนมืด และเงาตะคุ่มที่เฝ้ามองจากพุ่มไม้ลึก ราวกับจะเตือนว่า ความลับบางอย่างในป่านี้ ไม่ควรมีใครล่วงรู้เลยตลอดไป